ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ออมจะมารีวิว นี่ค่ะ เขาดังมากๆ คือตัวไอติมน้ำปลา นี่ อุ้ยเขาทำดีอยู่นะ คือเขาจะให้พวกขนมปังมาด้วยเหรอหอยลายด้วยค่ะ มีเป็นวงล้อด้วย คือเขาก็จะมีเกมมาให้ด้วย น้ำส้มสายชู เราเริ่มเลยดีกว่าทิพโรสลองเลยละกัน <laughs> ก็ได้อยู่ เป็นควรเป็นไอติมปะมันเป็นไอติมได้เหรอ
เป็นได้ค่ะ
สำหรับออมก็ประมาณหกละกัน เพราะว่าเรายังแบบไม่ได้ love ขนาดนั้น <laughs> ต่อไปน้ำส้มสายชู <laughs> ทุกคนมันจะได้ไหมอะ กลิ่นน้ำส้มสายชูคือโชยมาเลย ก็ลองกินดูแอบเฝื่อนๆนิดนึงอะ
ส้มๆแต่ก็อร่อยนะ ชอบแบบเปรี้ยวๆอย่างนี้
ต่อไปก็คือศรีราชาซอสพริกศรีราชาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้โอเคนะ มันจะเป็นช็อกโกแลตแต่ก็มีความแบบมีซอสศรีราชาอยู่อะ <laughs> เขาบอกว่ารสขนมปังอร่อย ฟาร์มเฮาส์นะคะ เขาบอกว่าอร่อยมาก รสชาตินี้ขอลองของอร่อยบ้าง อืมอร่อยค่ะ มันคือกลิ่นขนมปังเลยอะ
นี่เลิศมาก
อันนี้อร่อย อันนี้ให้ค่ะเต็มสิบชอบ ต่อไปคิดว่าโกแก่น่าจะได้ เพราะเป็นรสถั่ว โอ้แต่กลิ่นหอมมาก ขอจัดก่อนเลย อืม
สีมันก็น่ากินเนาะ
เขาเหมือนมีแบบวาซาบิด้วยอะอร่อยค่ะโกแก่น้องออมให้สิบคือชอบ ขอตัดด้วยเอ็มร้อยละกัน รู้สึกว่าน่าจะอร่อยค่ะ เพราะว่าเป็นรสที่เราก็กินกันอยู่แล้ว อืมอร่อยเอ็มร้อยก็อร่อยค่ะเหมือนเขาใส่เยลลี่ด้วยอะเอ็มร้อยให้ผ่านเลย อีกรสนะคะ <laughs> ปุ้มปุ้ยค่ะ ที่เขาให้มาคือหอยลายตัวนี้มา ลองดูกินก็ไม่ได้แย่นะ ก็โอเคอะโอเคกว่าน้ำปลาแต่มันอร่อยนะ มันไม่ได้หอยโชยขนาดนั้น แล้วก็ต่อไปนะคะคาโร่ค่ะ อืมกลิ่นฮาโร่ก็คือหอม อร่อยฮาโร่กับนม อร่อยฮาโร่แดงเฮโรบอยอันนี้เราไม่ต้องดูเลยเพราะว่ายังไงก็อร่อย มันคือเหมือนนมเย็นอะอืมคือเป็นนมเย็นเลย เหมือนน้ำแข็งใสสมัยก่อนตอนเด็กๆ อันนี้อร่อยรสสุดท้ายของเราก็คือโยโย่เยลลี่รสนี้ก็คิดว่าน่าจะอร่อยกลิ่นหอมมากคือชอบ อืมอร่อยอ่ะสิบออมให้เลยก็คือส่วนตัวนะคะที่ชอบคือชอบเอ็มร้อยชอบโยโย่ฮาโร่ปุ้มปุ้ยโอเค อยู่ใน part ที่สองฟาร์มเฮาส์ชอบมาก อร่อยเฮโรบอยอร่อยมากรู้สึกว่าโกแก่อะแอบชอบเป็นพิเศษเพราะมีวาซาบิมันรู้สึกว่าเป็นรสชาติที่เราไม่เคยกินเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะรสโกแก่แล้วมีวาซาบิแบบเผ็ดๆซึ่งมันเข้ากันรสน้ำปลาเทปโรสซอสพริกศรีราชาน้ำส้มสายชูสามอันนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ผ่านเข้ารอบสำหรับตัวออมนะคะ ก็คือเป็นความเห็นของออมส่วนตัวนะคะ อย่าดราม่านะ